สวัสดีคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูพลังงานความรักกันนะว่า ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกัน ขอดูสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเนาะทำไมถึงยังโสดอยู่นะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันทำไมถึงยังโสด ทำงานเนาะ ทำงานนะคะ ชีวิตทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวนะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าแบบ ก็ยังไม่ได้อยากมีไงนะคะ อยากอยู่คนเดียวเนาะ ที่ผ่านมานะตัวคุณนะเหมือนว่าเคยมีอ่ะเนาะเคยมีแฟน เคยมีแล้วแหละนะคะ แต่ว่า คุณรู้สึกว่า ทะเลาะ นะคะ มีปัญหาเนาะเหมือนว่ามีคู่แต่ก็ เป็นคู่ที่แบบขัดแย้งอะนะคะ ฉะนั้นก็ไม่มีดีกว่า บางท่านก็อาจจะตัดจบไปแล้ว บางท่านก็อาจจะเหมือนว่าเป็นแค่แบบคนคุยเฉยๆอะนะคะ ทีนี้คุยไปคุยมาเหมือนคุณรู้สึกว่าคุยแล้วมัน ความคิดไม่ตรงกัน ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ก็ไม่อยากคุยแล้วนะ บางท่านก็ อาจจะเหมือนว่าทุ่มเทให้เขาไปเยอะนะคะ แต่ไม่ได้รับอะไรกลับมาเนอะความสัมพันธ์นะคะ การให้และได้รับที่มันไม่เท่าเทียมกัน ก็ไม่อยากที่จะทุ่มเทอะไรอยู่ฝ่ายเดียวแล้วแหละนะคะ เหนื่อยนะ ที่ผ่านมาบางท่านนะทำงานมานะ ได้เงินได้ทองอะไรมา แต่คุณไม่ได้ใช้เองนะ คุณเอาไปให้คนอื่นเขาใช้อะนะคะ หรือว่ามีคนที่เขาแบบ มาเบียดเบียนคุณมารบกวนเรื่องเงินเรื่องทองอะไรจากคุณนะคะ เนี่ยแหละ เนาะ คนหาไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้หานะคะ เหนื่อยนะ คุณรู้สึกว่าแบบ รุงรังเนาะ ไม่รู้จะมีไปทำไมอะนะคะ มีแล้วก็ เหมือนว่ามาเบียดเบียนคุณนะคะ ไม่ได้มาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนาะ ไม่ได้มาแบบส่งเสริมอะไรกันนะคะ ฉะนั้นก็ ตัดจบนะ ตัดออกไปจากชีวิตดีกว่า แล้วก็ตอนนี้คุณรู้สึกว่าการเป็นโสดก็ดีสบายดี ไปไหนมาไหนทำอะไรก็ได้นะคะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อนะ แล้วก็ บางท่านน่ะนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบงานเยอะนะ งานเยอะงานมีปัญหา แล้วก็เรื่องของคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานนะ ปัญหาจุกจิกอะนะคะ ในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะนะทำให้คุณรู้สึกว่าการที่แบบเป็นโสดไม่ต้องมีพันธะภาระอะไรกับใครอะมันดีที่สุดแล้วอะนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วคุณอยากมีไหม อยากมีแฟนไหม จริงๆก็อยากมีแหละเนาะ จริงๆก็อยากมีนะคะ ก็รออยู่เหมือนกันนะ บางท่านน่ะ คุณก็แอบเครียดเหมือนกันแหละนะคะ ว่าเมื่อไหร่ฉันจะ มีคู่มีแฟนเนาะ เมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่อะนะคะ เมื่อไหร่แบบ นะ เมื่อไหร่ฟ้าจะส่งมาสักทีนะคะ คนคนนั้น บางท่านอาจจะรอมานานแล้วก็ได้อะคือเหมือนแบบรอจนเลิกรอ รอจนเลิกหวัง รอจนหมดหวังไปแล้วอะนะคะ ประมาณนั้นนะ <coughs> บางท่านเหมือนว่ารอจนแบบว่า <laughs> รอจนแบบแห้งเหี่ยวแล้วอะเนอะอายุก็ล่วงเลยนะคะ ก็ยังไม่เจอสักทีอะนะ คนที่ดีคนที่ใช่ แต่บางท่านก็อาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วแหละเนาะคือ มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำงานหาเงิน มีรายได้อะเนาะเลี้ยงดูตัวเองได้อะนะคะ ไม่ได้ต้องไปพึ่งพาอะไรใครนะคะ <coughs> ทีนี้มาดูสิ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเข้ามาไหม ถ้ามีเข้ามาจะเป็นอย่างไร เรื่องราวความรักของคนโสดชาวธาตุไฟ จะมีใครเข้ามาไหมคะ ถ้ามีเข้ามาจะเป็นยังไง โอ้ นี่ ถ้าท่านไหนอะนะคะ ไปอธิษฐานขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะ เหมือนว่าถึงคิวของคุณแล้วแหละเนี่ย <laughs> ถึงคิวของคุณแล้วอ่ะ เหมือนคุณจะได้นะเนี่ย ความรักที่ดีด้วยนะคะ คนที่สามารถพัฒนากับคุณได้อะแล้วก็ไปถึงขั้นแบบว่ามั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัว นะคะ เนี่ย เหมือนว่าถ้าที่ผ่านมาคุณนะ เป็นฝ่ายที่แบบไปลงทุนลงแรงอะไรกับคนอื่นนะคะ แล้วไม่ได้รับอะไรกลับมา แต่ว่าในอนาคตนะคนที่เขาจะเข้ามา ในชีวิตคุณนะคะไพ่เขาบอกเลยนะว่า มีคนที่เข้ามา แล้วก็หนึ่งเลยคือเป็นคนดีด้วยนะ หนึ่งเลยคือเป็นคนดี <coughs> สองเลยคือเป็นคนที่คุณเคยไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ที่ผ่านมายังไม่ถึงคิว ยังไม่ถึงคิวคุณ หรือว่าจังหวะเวลามันยังไม่ใช่อะนะคะ คนที่ใช่มันจะต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะ เนี่ยแหละ แต่ว่าคุณน่ะจะได้รับ แล้วก็ตรงตาม ref ของคุณเลยนะคะ ref ก็คือ reference นะ ที่คุณแบบว่า ไปขอไว้อะว่าแบบเอ้ย เนี่ย ลูกขอคนแบบนี้นะครับ ขอคนแบบนี้นะคะ นะ เนี่ย ขอให้ได้ ขอให้เจอ ขอให้สมหวังอย่างเงี้ยนะ ขอแบบตามนี้เลย คุณจะได้ตามนั้น ตรงตาม reference ของคุณนะคะ ที่คุณไปยื่นขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อะนะคะ ได้ตามนั้นเลยนะ นะคะ นะ แล้วก็3เลยคือ เป็นคนที่เข้ามาแล้ว รักจริงหวังแต่งนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบยาวๆนะ เหมือนกับว่าถ้าหากว่ามันเป็นคนที่ใช่ปุ๊บและอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบคลิกลงตัวพอดีกันนะคุณแทบไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลย คุณแทบไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยที่ผ่านมาคุณสังเกตดูสิคุณเหนื่อยใช่ไหมคุณเหนื่อยมาเยอะคุณพยายามคุณทุ่มเท นะคะทำนั่นทำนี่ให้เขาหรือว่าไปคอยแบบวิ่งตามเขาทำอะไรให้เขาแต่เนี่ยพอมันเป็นคนที่ใช่เข้ามาปุ๊บคุณไม่ต้องไปทำอะไรแบบนั้นแล้วแหละนะคะ คนที่ใช่อ่ะมันจะไม่ยากนะ เหมือนว่าคุณทำอะไรให้เขาเขาก็ทำให้คุณกลับอะนะคะเนาะมันคือแบบเท่ากันอะนะพลังงานที่มันแบบว่าให้และได้รับที่มันเท่าเทียมกันเสมอกันอยู่ใน vibration เดียวกันเป็นคนที่เหมือนว่าแบบศีลเสมอกันนะคะ vibration เสมอกันอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็เจอกันจากการทำงานจากการเดินทางเจอกันจากเพื่อน แนะนำเพื่อนพามาหรือว่าไปออกงานไปร่วมงานไปเข้าประชุมไปสัมมนา นะคะแล้วก็ได้เจอมานะ เนี่ย แต่บางท่านก็คือเหมือนว่าได้ทำงานร่วมกัน มันอาจจะมีงานมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะที่ทำให้คุณกับคนคนนี้เหมือนว่าอาจจะอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละบริษัทอยู่กันละ คนละเรื่องกันเลยอะนะคะแต่อยู่ๆเหมือนว่ามันมีงานมันมีโปรเจกต์อะไรขึ้นมาอันนึงแล้วคุณกับคนคนนี้เหมือนว่าต้องมาทำงานร่วมกันแล้วอาจจะอยู่ในทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องติดต่อกันต้องโคกันนะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความรักนะ พัฒนาเป็นความรักขึ้นมาได้นะคะ ดูแลดีนะ <laughs> ดูแลดี <laughs> ดีใจด้วยอ่ะกับชาวธาตุไฟอ่ะ นะคะจะได้เจอคนดีๆสักทีหนึ่งอะเนาะผิดหวังมาก็เยอะเสียใจมาก็เยอะทุ่มเทไปก็เยอะนะคะ เนาะเสียเงินเสียทองไปก็เยอะนะคะแต่ไม่ต้องเสียใจแล้วนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณอาจจะได้เจอคนดีเข้ามาแล้วนะคะคนที่ดีคนที่ใช่ คนที่ใช่เนาะไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายามแต่ไม่ต้องพยายามในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะ มันหมายถึงว่าคุณไม่ต้องแบบไปทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะนะคะเนาะเขาดีกับคุณคุณดีกับเขานั่นแหละ นะคะมันเป็นอะไรที่แบบ ดูแบบ นะสมเหตุสมผลกันดูสมกัน นะคะดูแล้วแบบไม่เอาเปรียบกันนะคะเป็นความรักที่ดีนะก็ถ้ามีคนแบบนี้เข้ามานะคุณก็ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอะนะคะดูเหมือนว่าถ้าเป็นคนที่แบบเข้ามาแล้ว อย่างเงี้ยปุ๊บอะถูกอกถูกใจอะไรกันแล้วทุกอย่างดูดีดูโอเคอะเหมือนไม่ต้องคบกันนานด้วยนะ ไม่ต้องคบกันนานเลยเพราะว่าอะไรที่ใช่ปุ๊บอะนะคะมันอาจจะคบกันสักแบบปี 2 ปีอะไรเงี้ยนะแล้วก็แต่งกันเลยก็ได้นะคะ เนี่ยเหมือนแบบไม่ต้องมาคบกันนานเป็นแบบโอ้โห ลากยาว 7-8 ปี10 กว่าปีแล้วก็แบบโอ้ไม่แต่งสักทีอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่เนี้ยแหละเข้ามาปุ๊บดีปุ๊บคบกันไปอะแต่งเลยก็ได้นะคะ ประมาณนี้แหละนะ คนใกล้ตัวก็ได้ด้วยนะคะเนี่ย คนใกล้ตัว นะ แต่เหมือนไพ่เขาบอกว่าตัวคุณน่ะต้องเปิดใจด้วยนะคะเนาะอย่านั่งก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวนะคะ เวลาไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงยหน้าขึ้นมาด้วยนะจะได้แบบไปสบตากับคนอื่นดูบ้างสินะคะ ว่ามีใครที่เขาแบบ มองคุณอยู่หรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยนะ เพราะว่าบางท่านก็คือก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลยอะแล้วไม่ดูไม่สนใจอะไรเลยอะถ้าเป็นแบบนั้นนะมันก็ยากเนอะคนที่เขา แบบว่าชอบคุณหรืออะไรแบบเนี้ยนะ มันจะหาจังหวะจากตรงไหนอะนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้อะนะ ฉะนั้น ทำงานก็ทำไป แต่ว่า ชมวิวบ้างนะคะ เงยหน้ามาดูอะไรสวยๆงามๆบ้างนะคะเผื่อจะเจอ คนที่เขาแบบ นะ หันมาสบตากับเราพอดีนะคะอ่ะก็รอดูแล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะแบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วก็ได้อะนะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว เพื่อนสมัยเรียนเพื่อนของเพื่อน เพื่อนในที่ทำงานเดียวกัน บางท่านเหมือนเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ได้นะคะ อยู่ๆเหมือนว่ามันก็คงมีจังหวะนะ ที่ เหมือนแบบคนที่เขาชอบคุณ นะ มาแบบสารภาพรักกับคุณนะ หรือว่าตัวคุณอาจจะไปแอบชอบใครเขา แต่คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาคงไม่ชอบเรา แต่ว่าอยู่ๆอ่ะคนคนนั้นแบบว่าเขามาพูดความรู้สึกกับคุณก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดไปเองคนเดียวก็ได้นะ หรือว่าถ้าตัวคุณน่ะรู้สึกดีกับใครรู้สึกชอบใครอยากจีบใครอ่ะลองดู ลองจีบดู ลองดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะไม่ได้นะ ลองดูนะคะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะนะคะ มันอาจจะต้องแบบ ลองพยายามดูก่อนนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ก็คือโอเคอะเนี่ยแหละ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คู่ของคุณนะ ที่มาในเวลาที่ใช่นะคะ ลงตัวกันแบบรวดเร็วด้วยนะเนี่ย โอเคอะทีนี้มาดูสิไพ่อยากบอกอะไร กับคนโสดชาวธาตุไฟ สุดท้ายไพ่อยากบอกอะไร นี่ไงไพ่เขาบอกว่าอย่ากลัว อย่าปิดกั้นตัวเอง นะ อย่ากังวล อย่ากังวลใจอะไรไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ อย่าวิตกกังวลมากเกินไป <coughs> ลองคบลองคุยลองเข้าสังคมดูก่อน เหมือนไพ่เขาบอกว่าที่ผ่านมาตัวคุณ อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากมีแล้วไม่เอาแล้วความรักฉันแบบ ไม่เอาแล้วฉันถอดใจแล้วดีกว่าฉันคงไม่เหมาะกับความรักบางท่านเจ็บช้ำเสียใจมาเยอะนะเนี่ย3 ดาบ10 ดาบมาเลยอะ เนี่ยบางท่านน่ะเหมือนคุณน่ะไปสร้างเงื่อนไขอะไรกับตัวเองไว้เพราะว่าความผิดหวังในอดีตเนาะแต่เหมือนไพ่เขาบอกว่าอย่าเอา อย่าเอาสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตอะ มากำหนดชีวิตคุณนะ อดีตมันก็คืออดีตนะคะ มันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้วแหละ เก็บไว้เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ก็ว่าไปนะคะ แต่อย่าให้มันอะกลับมาทำร้ายคุณณปัจจุบันนี้นะคะ เหมือนไพ่เขาบอกมันต้องแยกอะเนาะ อดีตก็เก็บไว้ นะคะ แต่อยู่กับปัจจุบันเถอะ นะ แล้วก็ไพ่เขาบอกอย่าไปคิดว่าคุณไม่เหมาะกับการมีความรัก อย่าไปคิดว่าคุณจะไม่เจออะไรที่ดีแล้ว นะคะ เพราะว่าการที่เหมือนกับว่าพอเราไปคิดอะไรที่มันเป็นพลังงานลบแบบนั้นน่ะ มันก็จะแบบปิดกั้นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหมดเลยอะเหมือนคุณไปล็อกตัวเองไว้อะแล้วคุณแบบไปตั้งเงื่อนไขแบบว่าฉันไม่เจอใครแล้ว ฉันแบบผิดหวังมาเยอะแล้ว ฉันแบบ คงไม่มีใครแล้ว ฉันคงไม่เจอความรักดีๆอะไรแล้วแบบนี้แล้วคุณก็แบบขังตัวเองไว้อยู่ในนั้นน่ะนะ มันจะทำให้คุณน่ะ เหมือนกับว่าแบบขังตัวเองไว้ แล้วทีนี้สิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าคุณแบบสกัดกั้นไว้หมดเลยอะ เนี่ยนะ สุดท้ายแล้วถ้าถามว่าการที่คุณแบบว่าไม่เจอคนดีๆสักที ไม่เจอใครเข้ามาสักที ถามว่ามันเป็นเพราะใคร บางทีมันคือคุณนะ มันเป็นเพราะตัวคุณนะนะคะ ที่ไปกักขังตัวเองไว้กับอดีตที่มันเคยทำร้ายคุณ นะคะ อดีตมันเคยทำร้ายคุณไปแล้วครั้งหนึ่ง ฉะนั้นอย่าให้มันกลับมาทำร้ายคุณในปัจจุบันอีกนะคะ จัดการตรงนี้ให้ดีเนาะ แบ่งแยกให้ชัดเจนนะคะ ว่าจะไม่ให้อดีตนะมาทำร้ายอะไรคุณได้อีกนะคะ ปลดล็อกตัวเองออกมานะคะ แล้วชีวิตคุณนะจะได้เจอกับความสุขเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า ได้เจอผู้คนนะชีวิตมีสีสันมีความสุขมากขึ้น นะคะ ไม่ต้องไปขังตัวเองไว้กับโลกที่มันแบบดำๆมืดๆเทาๆนะ ไม่มีสีสันอะไรเลยอะนะคะ ไพ่เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเนี่ยแหละนะคะ ว่าคุณน่ะจะมองโลกนี้ยังไงอะเนาะ จะมอง โลกนี้ในแบบไหน จะมองโลกนี้ในแบบ สีเทาๆดำๆ หรือว่าจะมองโลกนี้ในแบบที่มันแบบมีสีสันมีชีวิตชีวานะคะ <coughs> ที่ผ่านมา เนาะความสัมพันธ์ไม่ดีช่างมันนะคะ ก็ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละเนาะ โอเค ทีนี้ดูสิไพ่ Romance Angel ได้อะไร Honeymoon Release Your Ex นี่ไงอะเคลียร์พลังงานเก่าๆอะนะคะ ทิ้งไปให้หมดเลย แล้วก็ได้ Soulmate ด้วยอะนะคะ ไพ่ Soulmate ขึ้นมาแล้วนะคะ คนโสดจ๋า เปิดใจ นะคะ นะอ่ะ เปิดใจ เปิดรับ Soulmate ของคุณนะคะ พลังงานเก่าๆ <coughs> จบไปแล้ว นะคะ โยนทิ้งไปให้ไกลๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลับมาทำร้ายอะไรคุณได้อีกนะคะ เคลียร์ตัวเองซะเนาะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คนที่ใช่ของคุณคู่ของคุณ soulmate ของคุณ ความรักเนาะ ความโรแมนติกนะ การไปเที่ยวด้วยกัน เหมือนว่าในอนาคตถ้าคุณแบบเคลียร์ตัวเองได้นะ แล้วก็ก้าวออกมานะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นอะนะ ตัวคุณน่ะจะได้สัมผัสกับความรักที่มันโรแมนติกนะ ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็มีความสุขนะ นะคะ <coughs> ฉะนั้นต้องก้าวออกมาเนาะ ก้าวออกมานะคะ อย่าไปขังตัวเองไว้นะ โอเคไหมนะคะ คู่ของคุณกำลังจะมาแล้วนะ ทีนี้มาดูวันที่เกี่ยวข้องนะคะ วันจันทร์อังคาร ตัวเลข เลข6 เลข9 เลข4 เลข2 ตัวอักษร ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุล ของคุณของเขา ไหนดูสิ ตัว Q ตัว J ตัว D ตัว A ตัว R ตัว W ตัว E ตัว F ตัว X ตัว O และก็ตัว D โอเคอะ พลังงานคนโสดในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้คุณเพื่อนๆนะคะ ได้ พบเจอเนาะกับคนที่ดีคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณกับชีวิตเขาดีขึ้นเนาะ มีความสุขนะคะ ได้เจอกับโซเมทของคุณจริงๆสักทีนะ โอเคค่ะ พลังงานในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ